สวัสดีค่ะ Hello ยังอยู่กันไหมเอ่ย เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะคะ ว่ามาหรือยัง อะไรตุงตัง อ๋อ ちょっと待ってね Hello สวัสดีค่ะ อ่ะมาแล้วนะจ๊ะ ขออภัยในความหลุดนะคะ อินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อยนะคะ แต่ออนจะไม่ไปไหนแน่นอน ขอบคุณน้องๆที่ยังอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ มาใหม่นะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ ต่อ ก็คือ aoysensei กำลังจะเปิดคอร์สต่อไปนะคะ ก็คือคอร์สที่ ใครเพิ่งมาเนาะ ก็เดี๋ยวบอกนิดนึงนะคะ เป็นคอร์สที่สำหรับน้องๆที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นจริงจังเลย เอาจริงเอาจังแล้วนะคะ ก็aoysensei จะเปิดคอร์สที่ใช้หนังสือนะคะ จะเป็นหนังสือหนังสืออันนี้ก่อนโคฮารุนะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่เป็นเลยฮิรางานะคาตาคานะเขียนไม่เป็นนะคะ แล้วก็น้องๆที่ตั้งใจจะไปสอบวัดระดับ แต่ว่ายังไม่มีความรู้พื้นฐานนะคะ ก็จะมาเรียนเล่มนี้ก่อนมินนาโนะนิฮงโกโอเคสำหรับรายละเอียดจะยังไม่ออกนึกไม่ออกนะคะ แต่ว่า ก็คิดว่าจะสอนจนกว่าน้องๆจะเป็นแหละนะคะ จะสอนจนถึง อ่านออกเขียนได้นะคะ เข้าใจไวยากรณ์นะคะ เอาให้เป็นจะกี่ชั่วโมงไม่รู้นะคะ โอเค คอร์สนี้นะคะ น่าจะมีค่าใช้จ่าย ไม่น่าจะหรอกมี <laughs> นะคะ 3,000 บาทนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ บอกไว้เลยสำหรับน้องๆที่เคยดูวิดีโอดูไลฟ์เคยมาไลฟ์กับ aoysensei แล้วนะคะ ก็คิดว่าโอเคกับระบบโอเคกับ เขาเรียกว่าอะไรอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เซก็จะปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆแหละนะคะ พยายามจะไม่ให้มันหลุดนะคะ เนื่องในโอกาสที่คอร์สนี้นะคะ ครั้งนี้เป็นบทที่ 7 นะ ครั้งสุดท้ายก็เลยจะเปิดคอร์สใหม่ก็เลยมาแจกรางวัลให้กับน้องๆที่ตอบคำถามได้ ซึ่งคำถามในวันนี้ที่เซนเซ ถามเนี่ย ก็คือมันจะมีภาษาที่เป็นภาษาท่าทางร่างกายของชาวญี่ปุ่นที่เขารู้กันเองในกลุ่มอ่ะ เราอาจจะดูแล้วงงไม่เข้าใจ แจกไปแล้ว4คำถามนะคะ 4 รางวัล แจกไปแล้วเหลืออีก 6 รางวัล มาต่อกันเลยดีกว่า พร้อมหรือยังคะ พร้อมยัง เดี๋ยวเซขอดูคอมเมนต์ก่อนนะคะ เซนเซเอาคนที่ ตอบถูกคนแรก เซนเซเอา ลองฟังดูเสียงตัวเอง นะคะเซนเซจะดูคนที่ตอบถูกคนแรกนะคะน้องๆ4คนที่ได้รางวัลไปแล้วนะจ๊ะ แบ่งเพื่อนๆตอบเนาะอยากตอบก็ได้นะคะแต่ว่าเซนเซเอาคนแรกที่ไม่ได้ซ้ำกับที่เราตอบไปแล้วในข้อที่แล้วนะคะมากันหรือยังเอ่ยนะกลับมาดูกันนะ เดี๋ยวอย่างนั้นดูคอมเมนต์ไปเรื่อยๆรอน้องๆเข้ามานะคะ น้องรัตนาบอกว่าพร้อมแล้วนะคะน้องยีนพร้อมแล้วค่ะชุติการน้องชุติการบอกว่าพร้อมแล้วนะคะ มาแล้วโอเคนะคะน้องเฮงเจียเจ้าสำราญมือถือพังไปแล้วเหรอลูก <laughs> นะ เซนเซทำพังปะใช่เซนเซทำพังปะนะคะโอเคน้องรัชนีบอกว่าเรียนกับเซนเซไม่เครียดไม่ยากเลยขอบคุณนะคะ ตอบไม่ทันแน่ๆลองตอบดูลองดูคำถามไม่ยากนะคะเป็นเราลองเดาๆเอามันก็น่าจะเดาถูกนะคะ4ข้อเมื่อกี้นี้มีน้องตอบกันไปแล้วเดี๋ยวเซนเซจะเอารายชื่อขึ้นโพสต์อีกทีหนึ่งว่าหนูได้สิทธิ์นั้นหนูได้สิทธิ์เรียนฟรีในคอร์สต่อไปที่เซนเซกำลังจะเปิดสอนนะคะ เหลืออีก6รางวัลไม่แน่อาจจะเป็นน้องก็ได้นะโอเคเอาเลยปะเอาเลยไหม นะ คำถามก็คือเซนเซจะทำท่าทางที่เป็นภาษาท่าทางภาษาร่างกายของชาวญี่ปุ่นนะคะแล้วให้น้องๆเดามาว่าอันนั้นน่ะมันหมายความว่าอะไรนะคะ ต่อไปเป็นคำที่5เนาะเมื่อกี้ค้างกันไว้เมื่อคลิปที่แล้ว คำที่5นะคะคำที่5จะเป็นท่านี้ค่ะเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ ท่านี้ค่ะเห็นนะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยท่านี้จ้ะ เนี่ยอะไรอ่ะ คำตอบมาเลยค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกอุ้ยถ่อมตัวมันอันเมื่อกี้ค่ะลูกน้องจูม น้องจูมบอก อ้าวมีใครหมั่นไส้ออนเซด้วยวะ <laughs> นี่คำตอบเหรอ ตกใจ ใจป้าเลยเอา <laughs> น้องชยานนท์ อยู่ดีมาบอกหมั่นไส้อ้าวออนเซ ตกใจค่ะลูก เอาใหม่เอาใหม่นะไม่ใช่หมั่นไส้ไม่ใช่ได้กันไม่ใช่เสร็จแน่ไม่ใช่ตายแน่ ใกล้เคียงกับแย่งชิง ใกล้เคียงอ่ะ ไม่ดีเหรอไม่ดีก็ไม่ใช่แบบนี้ อาจจะมีคำศัพท์ใกล้เคียงนะคะแต่เซอยากได้น้องๆที่แปลตรงตรงกับที่ออยเซแปลที่จะขึ้นสไลด์ต่อไปเนี่ยค่ะได้ยังเอ่ยอย่างนี้ คล้ายๆสู้กัน เราสู้กันเนี่ยเราต้องอะไรกันก่อนสู้เนี่ย ไม่ท่านี้ไม่ได้แปลว่าน่ารักค่ะลูก น้องน้องน้องนะน้องเล็กน้องเล็กนะ อ่ะได้คำตอบแล้วค่ะคำตอบนั้นก็คือคำตอบของน้องชมพู่นะคะ น้องชมพู่บอกว่า ทะเลาะกัน ทะเลาะกันคือต่อสู้เนี่ยมันก็ใกล้เคียงนะคะแต่ว่าเซนเซเลือกน้องที่ตอบตรงกับสไลด์ที่เซนเซจะขึ้นอันนี้ค่ะ นะคะภาษาท่าทางของชาวญี่ปุ่นอันที่5เข่งกะจูนะคะเข่งกะแปลว่าทะเลาะกันจูก็คืออยู่ในระหว่างการทะเลาะกันอยู่นะคะน้องชมพู่ได้รางวัลไปแล้วเป็นรางวัลที่5เหลืออีก5รางวัลจะเป็นใครมาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะท่านี้ทวนอีกครั้งหนึ่ง ท่านี้ เข่งกะจูนะคะเข่งกะแปลว่าทะเลาะกันอยู่สมมุติว่า ยังไงดีอะ เราถามเพื่อน เราว่าเฮ้ยทำไมสองคนนั้นเขาเป็นไรเขาไม่คุยกันเลยอะเราไม่อยากพูดเยอะไงเดี๋ยวแบบเดี๋ยวไปกระทบใครเราก็ทำท่านี้อ๋อก็เข้าใจกัน สองคนน่ะกำลังนี่กันอยู่กำลังไอ้นี่กันอยู่คือทะเลาะกันนะคะ โอเค น้องชมพู่ได้รางวัลที่5ไปนะจ๊ะโอเคต่อไป ท่าที่6รางวัลที่6นะอันนี้ง่ายมากอันนี้ต้องอาศัยความเร็วแล้วนะ อาศัยความเร็วของน้องนะ ท่านี้น่าจะรู้กัน ท่านี้ค่ะ ปล่อยพลังไม่ใช่ ได้ยัง น้องแคสซ่าบอกมานะคะทะเลาะกันถูกต้องค่ะแต่ว่าหนูช้าไปหน่อยอ่ะอันนี้ได้มาเร็วมากน้องฟีโน่นะคะฟีโน่ไฟโน่ ตอบคำตอบถูกต้องมาเป็นคนแรกนะจ๊ะท่านี้คือดาเมะ ดาเมะดาเมะหมายความว่าไม่ได้ห้ามอย่างเช่น ยังไงดี ขอลาแล้วกันสมมุติทำงานอยู่นะคะ ขอลาเข้าไปขอลากับบอสอย่างเงี้ยขอลาหยุดหน่อยได้ไหมมีธุระนู่นนี่บอสโมโหแล้วไปให้หยุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเดินออกมาจากห้องเพื่อนบอกว่าเป็นไงล่ะ แล้วเราก็ทำท่าดาเมะนะคะหรือบอสเองก็แล้วกันเราขอบอกบอสขอหยุดได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอสก็ยกมือขึ้นมาแบบเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ดาเมะดาเมะอะไรดาเมะ นะคะ น้องฟีโน่นะคะได้รางวัลที่6ไปน้องบางคนบอกได้รางวัลอะไรครับผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยวครบ10แล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะคะ ต่อไป ข้อ7ข้อ7รางวัลที่7มาแล้วนะจ๊ะ เอ๊ะน้องเอจังบอกหนูคนแรกเหรอคะเดี๋ยวเซดูอีกทีนึงให้ชัดเจนน้องเอจัง ข้อ5หายเหรอ ข้อ5ไม่หาย ข้อ5มาแล้ว เซนเซดูคำตอบอะมีน้องตอบถูก มีน้องตอบถูกก็เอาอันนั้นเลยเนาะ <laughs> นะคะ โอเค ข้อที่7นะคะ ข้อที่7ท่าที่7วันนี้มี10ท่า ผ่านไปแล้ว6ท่า6รางวัลได้กันไปแล้วนะคะ รางวัลก็คือรางวัลเรียนคอร์สต่อไปฟรีเลยไม่ต้องจ่าย 3,000 ค่ะออนเซให้เรียนฟรีนะคะ ในฐานะที่หนูติดตามออนเซมาตลอดนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ตอบนะจ๊ะ ข้อต่อไปเลย ข้อ7นะคะ ท่านี้ค่ะ นี่ ท่านี้คืออะไร น้องดิวนะคะ ตอบถูกเป็นคนแรกนะ เร็วมากนะคะ อันนี้คือท่าที่ ชาวญี่ปุ่นยกมือข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ทำแบบเนี้ย แล้วก็กระดกเหมือนทำอย่างเงี้ยเหมือน พลิกอ่ะมาเห็นมือพลิกอย่างนี้นะคะ บางทีก็เอาไปใกล้ๆปากนะคะ ท่านี้คือท่าที่เขาจะทำไปควบคู่กับเวลาพูด หรือไม่พูดก็ได้ ทำแค่นี้ก็รู้กันนะคะ คืออันนี้ค่ะ เซนเซลืมขึ้นคำว่าดาเมะเนาะ เมื่อกี้เซนเซลืมขึ้นสไลด์นี้นะคะ อันนี้อันที่เซนเซทำเป็นท่าปล่อยพลังเนี้ยก็คือดาเมะนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ที่เป็นท่านี้ นะคะ ก็คือโนมินิอิคิมาโชไปดื่มกันเถอะนะคะโนมินิอิโคนะคะ ไปดื่มกันเถอะ น้องนัชชัยอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ <laughs> ข้อนี้นะคะ ข้อนี้ น้องดิว น้องอะไรตอบได้เป็นคนแรก น้องดิวนะคะ น้องดิวอิมิรีนะคะ ตอบถูกเป็นคนแรก ตอบว่าดื่มนะคะ ดื่มเนี่ยเซนเซ มีคำ keyword คำหนึ่งเซให้แล้วอะ <laughs> นะคะ ก็คือดื่ม ใช้เวลาเชิญชวนเวลาไปดื่มกันเถอะอะไรเงี้ย ดื่มหนูเข้าใจนะว่าดื่มอะไรเซคงไม่ต้องอธิบายเนาะ <laughs> ท่านี้ เรามักจะเห็นบ่อย ถ้าเวลาเห็นบอส เห็นนายจ้าเห็นเจ้านายอะไรเงี้ยนะคะ เลิกงาน โอ้ทำงานกันมาเหนื่อยทั้งวัน เดินสวนกันก็ ก็เป็นอันรู้ว่าไปดื่มกันไหม ชวนกันนะคะโนมินิคิมาโชโอเค ได้ไป7ท่าแล้วนะ7ท่า7รางวัลแจกกันไปแล้วนะจ๊ะ ท่าที่8ท่าที่8เอาแล้วนะ เน็ตช้าคำตอบจะไม่ขึ้นนะคะเซนเซ ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมีเกมมาให้อีกเรื่อยๆ เดี๋ยวอันนี้พลาดไม่เป็นไร เดี๋ยวเซคิดก่อน คิดว่าจะให้น้องๆทำน้องๆตอบคำถามอะไรดีนะคะ หนูอย่าเพิ่งตีกันนะลูก เดี๋ยวเซไปเช็คคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะคะว่าใครตอบได้เป็นคนแรกเซไม่รู้ว่าไอ้ที่มันขึ้นกับ ไอ้คอมเมนต์ที่มันขึ้นที่เซเห็นน่ะกับที่น้องๆเห็นมันน่าจะขึ้นเหมือนกันมันน่าจะขึ้นเหมือนกันเนาะมันต่างกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อ่ะต่อไปรางวัลที่8ท่าที่8นะคะก็คือท่านี้พร้อมยังเอาละนะเอาละนะ ท่านี้นะคะ ได้ยัง นะคะมีแต่คอมเมนต์ที่น้องๆบอกว่าตายยังไม่ตาย <laughs> น้องกริชนะคะยังไม่ตายน้องจูงบอกไม่ใช่ตาย ยังไม่ตาย นี่ก็ได้แล้วแต่ ยังไม่ใช่ตาย ก็ไม่รอด ใกล้เคียงความหมายใกล้เคียง <laughs> น้องดิวเหรอน้องดิวโซดาบอกว่าไล่ออก นะคะอันนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ว่าเซแค่คุ้นๆชื่อหนูมีกี่ดิวเดี๋ยวนะคะ น้องดิวเอมิลี่อ๋อ มีน้องดิวสองน้องดิวนะคะ ใช่อันนี้เป็นรางวัลข้อ8นะคะเป็นคำตอบของน้องดิวโซดา น้องดิวโซดาตอบว่าไล่ออกเป็นคนแรกเพราะฉะนั้นน้องดิวโซดาได้รางวัลนี้ไปนะคะ ท่านี้เนี่ยนะคะ เขาจะใช้คู่กับคำศัพท์คำนี้คือคำว่าคุบิดะ แปลว่าไล่ออกนะคะคุบิแปลว่าคอใช่ไหม คุบิแปลว่าคอในกรณีที่พูดถึงการถูกไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแสลงเนาะเอาไว้เวลาพูดอะคุบิก็คือรู้กันว่าไล่ออกหมายความว่าไล่ออกก็ได้ด้วยนะคะ คุบิ บางคนเขาก็ใช้นิ้วเดียวเนาะใช้นิ้วเดียวปาดคอตัวเองเนี่ยหรือว่าใช้ทั้งมือปาดคอตัวเองเลยก็ได้นะคะท่านี้หมายความว่าคุบินะคะคุบิไม่ได้แปลความว่าคอคุบิในที่นี้ใช้ในความหมายว่าถูกไล่ออกโอเคนะคะ8รางวัลได้ไปแล้วเหลือ2รางวัลจะเป็นของใครนะคะ ท่าที่9ท่าที่9 น้องเอจังบอกว่าหนูคนแรกหนูคนแรกไปดูใหม่ จ้าเดี๋ยวเซไปดูใหม่นะลูกนะแต่ว่าเดี๋ยวเซดูตามที่เซเห็นไม่แน่มันก็อาจจะมีมากกว่า10รางวัลก็ได้แจกไปเลยอ่ะใจดี <laughs> นะคะ เซไม่รู้ว่าใครขึ้นใครขึ้น ไม่ขึ้นบ้างนะ มันจะตรงกันเหมือนไหม ใช่นะคะเดี๋ยวเซเช็คคอมเมนต์อีกทีให้นะคะ ท่าที่9ท่าต่อไปเลยเนาะท่าต่อไปนะคะก็คือท่านี้จ้ะ อะไรเอ่ย อย่ามัวแต่ร้องค่ะลูกน้องๆร้องไห้งองแงกันอะ <laughs> คืออย่างนี้ไง เดี๋ยวนะ หลุดไปละ หลุดหรือยังไม่รู้ แล้วกันนะคะ อ่ะมาแล้วนะคะท่านี้นะท่านี้นะก็คือท่า ที่เป็นคำตอบ ของน้องอะไรเมื่อกี้เซออกไปแล้วเซดูอันนี้ไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวเซประกาศรางวัลดูคอมเมนต์แล้วก็ประกาศรางวัลอีกทีนึงในโพสต์นะคะน้องๆอย่าเพิ่งงอแงกันนะคะลูกเดี๋ยวเซมีให้มาเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ท่าเมื่อกี้นี้ท่านี้ เป็นท่าที่เวลาใช้โอเนไง โอเนไงนะคะใช้ขอร้อง โอเนไงแปลว่าขอร้องเราอาจจะทำท่าด้วยแล้วก็พูดด้วยก็ได้โอเนไงอีกอันนึงโกเมนก็ได้ได้สองอันโกเมนโกเมนนะคะเดี๋ยวจะเช็คคำตอบอีกทีนึงแล้วก็ประกาศรายชื่อในโพสต์นะคะต่อไปอย่าเพิ่ง เดี๋ยวขอให้น้องจดก่อนน้องบางคนอาจจะจดคำศัพท์นะคะอันนี้คือท่าที่9โอเนไงนะคะโอเนไงถ้าเกิดว่าใคร ติดตามดู ของบทก่อนหน้านี้มันน่าจะออกมาแล้วเนาะโอเนไงชิมัสใช่ไหมที่เราเรียนเรื่องแนะนำตัวกันไงโอเนไงชิมัสแปลว่าขอร้องนะคะอย่างเงี้ยแต่นี่กันเองกว่าโอเนไงสั้นๆนะพูดกับเพื่อนนะพูดกับ นะคะโอเนไงนะโอเนไงหรือว่าขอโทษโกเมนโกเมนโกเมนเนะนะคะก็ได้ โอเค รางวัลสุดท้ายรางวัลสุดท้ายท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่10ท่าที่10ไม่ใช่ไงคือหนูอาจจะมองว่าคำตอบหนูเป็นคำตอบแรกใช่ปะแต่ว่า ที่มันขึ้นน่ะ มันอาจจะขึ้น มันไม่ไอ้นี่กันอะเดี๋ยวลองดูใหม่อีกทีนึงนะคะว่ามันจะขึ้นเหมือนกันหรือเปล่าเซเอาตามที่เซเห็น <laughs> ที่ตรงนี้เนาะโอเคข้อสุดท้ายแล้วจ้ะอันสุดท้ายแล้ว ท่าสุดท้ายนะคะรางวัลสุดท้าย ซึ่งก็คือ ท่านี้นะคะ <laughs> ทำไปได้ไงวะเนี่ย ไม่ใช่เขินน้องคริสยังไม่ใช่นะคะ น้อง โอเคคำตอบมาแล้วค่ะน้องจูมนะคะซาซ่านะน้องซูมซาซ่านะบอกมาคนแรกว่าน่ารักไหมอ่ะเนี่ยเซนเซเห็นน้องจูมมาบอกเป็นตอบมาว่าน่ารักไหมขึ้นเป็นอันแรกแล้วก็มีน้องหลายๆคนคอมเมนต์มาว่า คำตอบมามันไม่รู้ว่าจะขึ้นอะไรก่อนนะคะแต่ตรงที่เซเห็นมันเป็นอันนี้ถ้าเกิดว่าน้องที่ตอบมาซ้ำเซจะเลือกคำตอบของคนต่อไปนะคะเดี๋ยวเซเช็คคอมเมนต์อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเซจะประกาศรายชื่อของ น้องๆที่ได้รางวัลในการเรียน คอร์สสดฟรีในคอร์สต่อไปอีกนะคะ โอเคถ้าสุดท้ายนี้ได้คำตอบแล้วนะคะก็คือท่านี้ หมายความว่าอะไรหมายความว่านี่ค่ะ คาวาอินะเวลาเราทำแล้วก็คาวาอิน่ารักมะหรือน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านี้ก็คือเวลา สาวๆญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยทำก็จะหมายความว่า น่ารักไหมอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค นะ มาละจบ หมด10รางวัล บางอันมันก็ชัดเจนไงว่าน้องคนไหนตอบก่อนแต่เดี๋ยวเซไปเช็คอีกทีนึงนะคะ <laughs> โอเคนะคะขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะ สำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามานะคะ <laughs> สำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามานะคะก็ครั้งนี้จะเป็นการไลฟ์บทที่7ซึ่งเป็นบทสุดท้ายนะคะที่จะไลฟ์ในกลุ่มนี้นะคะแล้วก็เซนเซคิดว่าต่อไปนี้เซนเซก็คงต้องยุ่งในการเตรียมทั้งอุปกรณ์เตรียมความพร้อมนะคะ สำหรับคอร์สต่อไปซึ่งเป็นคอร์สที่เซนเซจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยสำหรับคนที่ รู้สึกว่าเนี่ย เรียนภาษาญี่ปุ่นกับ aoysensei แล้วจะเอาจริงเอาจังแล้ว จะเอาจริงแล้วจะสอบวัดระดับแล้วจะต้องพูดภาษาญี่ปุ่นให้ได้ จะต้องฟังภาษาญี่ปุ่นให้ออกฟังภาษาญี่ปุ่นให้ทันนะคะมาเรียนคอร์สต่อไปด้วยกันจะเป็นใช้หนังสืออันนี้ก่อน อันนี้ สำหรับน้องๆที่ยังตัวอักษรยังเขียนไม่คล่องยังเขียนไม่ได้นะคะเล่มนี้1เล่มแล้วก็ต่อเลยเล่มนี้ อีก1เล่มนะคะจะใช้เวลากี่ชั่วโมงยัง ออกรายละเอียดออกมาไม่ได้นะคะแต่ว่า จะสอนให้จนถึงเป็นกันน่ะนะคะ โอเคนะคะ น้องเอบอกว่าสนุกอ่ะมีเกมให้เล่นด้วยไม่ได้รางวัลแต่ได้ความสนุกถือเป็นรางวัลแล้วจ้าได้รางวัลเรียนฟรีมาตั้ง7บทก็คุ้มแล้วเนาะโอ้ยน่ารักอ่ะนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเซนเซจะไม่มาไลฟ์นะหนูอย่าเพิ่งวิ่งออกจากกลุ่มไปนะลูกอยู่ในกลุ่มก่อนนะ น่าจะ ที่คิดไว้นะคะอาจจะประมาณสัปดาห์ละ1ครั้ง2ครั้งนะคะมีน้องๆที่ถามคำถามไม่ว่าจะถามใน inbox ใน Facebook หรือว่าถามกันใน LINE มานะคะบางคำถามเนี่ยเซนเซตอบได้ก็จะตอบเลยแต่บางคำถามที่เซนเซต้องตอบยาวอ่ะ แล้วเวลาพิมพ์มัน อาจจะ ไม่ถนัดไม่สะดวกก็จะมาไลฟ์ตอบคำถามกันในกลุ่มนี้เลยนะคะแล้วก็ถ้ามีเกร็ดความรู้ภาษาญี่ปุ่นดีๆก็จะมาแชร์ด้วยกันนะคะยังอยู่ด้วยกันนะคะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดคอร์ส ต่อไป ใครที่สนใจนะจ๊ะ ติดตามในกลุ่มนะคะหรือว่าติดตามใน Facebook aoysensei ก็ได้เดี๋ยวออกมาได้คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ลงตัวอะอะไรหลายๆอย่างลงตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวเซก็จะเปิดคอร์สลุยกันต่อโอเคนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะคะมี <laughs> น้องๆร้องไห้งองแงแล้วก็ แย่งชิงรางวัลกันนะคะขอบคุณมากๆที่มาสนุกนะคะใจก็สนุกสนุกมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่แน่นอนนะคะ รายชื่อเดี๋ยว ประกาศให้เลยเดี๋ยวเซดูตอนนี้แล้วก็ประกาศให้เลยโอเคนะคะสำหรับ วันนี้ในการเรียนนะคะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเสมอมานะคะ คอยเป็นกำลังใจให้คอยเป็นห่วงอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะก็จะทำต่อสู้ต่อโอเคはい頑張ります。皆さんも頑張ってください。先生頑張ります。皆さんも頑張ってください。はい、今日はお疲れ様でした。ขอบคุณที่เหนื่อยด้วยกันนะคะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะจ้ามาตะคอนโดเจอกันครั้งต่อไปจ้าบ๊ายบาย。